เคยไปธุดงค์กับท่านหรือเปล่าเที่ยวไปเอาเหล็กไหลอ่ะกับหลวงปู่สวงอ่ะ
กับไอ้ ไอ้ นี่ไปไอ้ ไอ้ขายแกงเย็นเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอเอ่ออ่าเขา อ่าอ่าชายสีเกต ใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้พงอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ อ่านั่นแหละพงศรีเกต
เออน่ะโลภกลับมาหลอนเลยอ่ะ
ไปเอาเหล็กไหลกับหลวงปู่สวงใช่ไหม
เออ
ถ้ำอะไรนะพี่ถ้ำนาคพญานาคราชเหรอ
ทำเยอะเท่านั้นนะ
พี่พี่ไปกับหลวงปู่ไปกี่วันอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่เอไปอยู่นี่เองกงไอ้ชุมชุมแพนี่เอง
ภูผาม่านหรือเปล่าพี่
ไอ้เออ ห่างๆกันหน่อย
ถ้ำพญานาคราชใช่ไหม
ทำไอ้นี่ทำงูขาว
เออก็ว่านไปท่านเรียกเหล็กไหลมาใส่มือให้พี่ดูจริงเหรอพี่
อืม
เชิญมาเชิญแบบไหนท่านเชิญแบบไหนพี่
นี่ เคยได้พูดยังขนลุก
ครับพี่
เคยไป ลงไปใน
ลงไปในถ้ำ
ถ้ำอ่ะน้ำแฝงนี้เลย
ลึกไหมลึกไหมที่ลงไปลึกไหมพี่ในถ้ำ
ลึก แล้วก็แก
ที่
ชี้ดูนะ
เหรอ
แต่เรามันยังหยาบอยู่ไง
หยาบ
จิต
จิตจิตหยาบ
จิตหยาบ
โอ
แก้ ไล่ลงมาแกฟ้ามับ
เหรอ
ใส่ไอ้
ใส่มือ
ไอ้ไอ้ ผ้ายันแก
อ่าพยาน
เออห่อเลย
โอ้โห
เสร็จ เสร็จโจรนี่หมด
อ๋อเสร็จพงศรีเกต
<laughs> ความโลภ
พี่แล้วประสบการณ์เรื่องที่ว่า พี่ไปโดนที่ราชประสงค์พี่พกเหล็กไหลหลวงปู่อย่างเดียวเหรอนอกนั้นตายหมดเลยเหรอ
มันมีเยอะ แขวนนะพระแก
เป็นเหล็กไหลหรือเปล่าที่พี่ได้มา
ก็มี
อ๋อที่ว่าเป็นพระเป็นเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อ่าที่เขา
พระผงธรรมธาตุอ่ะ ทำยังไง
แกะ บล็อกแล้วก
เออเออแกะบล็อกแล้วปั๊ม
็ ปั๊มเอง
ปั๊มในถ้ำเลยใช่ไหม พี่อยู่ด้วยพี่อยู่ในเหตุการณ์เหรอ
ไม่ได้อยู่ไอ้ไอ้นี่ไอ้
ชาย พงศรีเกต
ทองแล้วไอ้
ครับผม
จ่อย
อ่า
แล้วก็ใครอีก แล้วไอ้
อาจารย์มั่น
อีกคนหนึ่งไอ้หานั่นน่ะ ชื่ออะไรอะอยู่ชัยภูมินั่นแหละ
อืม
ไอ้ไอ้หนาไอ้หนา
นะฮะ
เออน่ะ
ไม่พี่แล้วประสบการณ์ที่พี่โดนมาโดโดนอะไรบ้างที่ว่าบอกว่าที่เขากระชับพื้นที่ราชประสงค์ตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยเยอะ
กระสุนว่อนเลยเหรอพี่กระสุนบินว่อนเลยเหรอ
เออ
ตาข้างๆไม่ตายเลยเหรอพี่
มันไอ้บางคนก็โดนบางคนก็ไม่โดน
ไม่ตัวพี่ตัวพี่ที่ว่าไปอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ไม่โดน
พี่ไม่โดนอะไรเลยใช่ไหมเขายิงกระสุนมามันมันเฉียดหมดเลยเหรอพี่
เออ
พี่พกของหลวงปู่อย่างเดียวเหรอ
เยอะ
เหรอ
เยอะ
โอ้โห
อันนั่นเนี่ย เป็นใน
จากแด้
โคตรมั้งดำเมี่ยงอยู่ในก้อนหนึ่ง
เหล็กไหลเลยใช่ไหม
เออ
หลวงปู่ให้มากับมือใช่ไหม โอ้โห
อยู่เลยเนี่ย
อ้าวแล้วที่บอกหลวงปู่ให้หวยเหรอพี่ตอนที่ท่านมากรุงเทพอ่ะที่ถูกหวยไหม
หวย แกยังไม่ให้เลย
อ้าวไม่ใช่ที่อาจารย์มั่นนะยังถูกเลยพี่ได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้
ตอนท่านตอนเขานิมนต์ท่านมากรุงเทพนะ
เออก็พา น้อง อยู่เงี้ย
อืม
ไปหาก็ร่วมทำบุญไปหมื่นนึง
เนาะ
ทำบุญไปหมื่น
แต่ว่าพี่เคยไปนอนกับหลวงปู่ที่ถ้ำเคยไปนอนมาแล้วใช่ไหม
นอน
เป็นยังไงพี่บรรยากาศ
โอ้ ดอนลองของเลย
ผีมาเลยเหรอมีวิญญาณเหรอพี่
โอ้ยกอไผ่หมุนติ้วเลยปากด้ำอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้โห
ก็หลวงปู่ไอ้องค์ลง
อ่า
ลงมาอาบน้ำข้างล่าง
ครับพี่
แหวมาพูดจะขนลุก
ขนลุกเลยใช่ไหม โอ้โห
ลุกโอ้ยมันหมุนไอ้ไผ่อะไร
อ่าไผ่มัน
ลำพักอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ดังวิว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 
อ่าฮะอ่าพี่เรื่องนี้มันกี่ปีแล้วพี่เรื่องเนี้ย
นานแล้ว
กี่ปีได้ประมาณปีปีพศเท่าไหร่
ก็หลายปีแต่แต่ จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ
อืมนานอยู่
อืม
ก็ตอน ตอนแก กลางวันนาทีอยู่นะปากถ้ำเงี้ย
อืมอืม
แต่ เดินไปจริงๆหลง
หลงใช่ไหม
ไปเจอโอ้ยบนยอดยอดเขาไอ้หินน่ะคล้ายๆคมขวาน
อืมอืมอืม